สวัสดีจ้าทุกๆคน มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องวันดีชาแนลจ้ามื้อนี้ยายวันดีสิพามาเก็บหมักถั่วจ้ะพี่น้อง พามาเบิ่งสวนหมักถั่วบ่แม่นสวนหมักถั่วข่อยปลูกดอกหว่า สวนหมักถั่วพี่ชายกับพี่สะใภ้และก็หลาน หลานชายปลูก เขาปลูกขายพี่น้อง เก็บหลายเทื่อเลยเด้นี่ เก็บหลายรอบแล้วก็ยังเก็บทุกมื้อเด้ ต้องเก็บทุกมื้อ คันบ่เก็บทุกมื้อนี่มันสิใหญ่เกินไป มันสิอันแก่เกินไปอะนะ มันสิบ่แซ่บ ขายก็บ่ดีจั่งซี้นะ ต้องเก็บทุกมื้อเลย คันมันเป็นหน่วยแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง งามขนาดมึงแน่ ขนาดเก็บทุกมื้อทุกมื้อเด้นี่ ยายวันดีก็มาเบิ่งแล้วก็สิเก็บไปฝากไปต้อนหมู่ เพราะว่าช่วงปีใหม่เนาะพี่น้อง ช่วงปีใหม่ข่อยก็อยู่ขอนแก่นช่วงนี้ อันนี้ปลูกอยู่นี่อยู่กาฬสินธุ์จ้า บ้านอ้าย สวนเพิ่นปลูกบ่หลายปานใดดอกประมาณถึงครึ่งไร่นี่มั้งหรือเท่าใดนี่แหละพี่น้องนี่แหละ เท่าที่เห็นนี่แหละ งามขนาดแหม เพิ่นใส่ปุ๋ยคอกแหม ปุ๋ยขี้งัว และก็บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอิหยังเลยดิ เนี่ย กรอบขนาดหวาน หน่วยบ่งามปานใดเพราะว่ามันหลามาแล้วนะ มันเก็บหลายรุ่นแล้ว แต่ก็กินแซ่บคือเก่า เนี่ยข้าวโพดกระปลูกจ้า ข้าวโพดกระปลูกแบบหลายรุ่นน่ะ เนี่ยอันนี้ยังน้อยอยู่อันนี้นะ เนี่ย อีกอันหนึ่งก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยอย่างสินะ และอีกอันโตถัดไปนี่ก็สิใหญ่เริ่มเป็นฝัก เริ่มใกล้สิเก็บได้แล้วสินะพี่น้อง เนี่ยหลาน โอ้ยขยันขยันครอบครัวนี่แหมอ้ายข่อยกับหลานชายเขานี่โอ้ยขยันขนาดพี่น้องเอ้ย อันรดน้ำกะอาศัยรดกลางคืนเอา เพิ่นดูด เพิ่นใส่ใดนะดูดมาจากน้ำห้วย เพราะว่าที่เพิ่นติดห้วยเห็นไหมห้วยมีน้ำหลายเติบอยู่ข่อยไปเบิ่งก็โอ้น้ำหลายเติบอยู่เขาเจ้าก็ขยันขยันมึงแน่งามขนาดข้าวโพดกับมึงแน่ใกล้สิได้เก็บแล้วอันนี้นะอีกหน่อยก็ต้องไปเบิ่งแล้วว่า ต้องไปแกะเบิ่งว่ามันหน่วยใหญ่ปานใด มันเม็ดใหญ่ปานใดเม็ดข้าวโพดน่ะแหมถี่บ่หรือห่างสิแหมอันใดพอเก็บได้แล้วเพิ่นก็สิหักแหละหักไปขายไปต้มขายพี่น้องเอ้ยต้มขายก็ถูกคักสามสี่ฝักยี่สิบบาทน่ะโอ้ยอันฝักใหญ่ๆเนี่ยก็สามฝักจังซี่แหมฝักน้อยเนี่ยก็สี่ฝักซาก็เห็นน่ะบุ้ยถูกขนาดพี่น้องยี่สิบบาทเด้นั่นน่ะพอซื้อกินขนาดก็ยังว่า แน่ขยันขยัน คิดพ้อเจ้าของตอนอยู่เยอรมัน อยากกินขนาดเด้จั่งซี้นะสดๆจั่งซี้บ่ได้กิน แบบมีแต่อันบ่สดน่ะแหมแพ็คเอาไว้แล้วจั่งซี้นะอยู่ในตามห้างตามหยังนะอันสดๆจั่งซี้บ่เคยได้กินแล้วอยู่เยอรมันแหน่งามขนาดพี่น้องเอ้ยสะออนสะออนจ้า ทุกคนสะออน ถ่ายมาให้เบิ่งนำกัน ผู้ใดอยู่อันแถบยุโรปก็โอ้ยเนาะคิดฮอดบ้านเฮาผู้ใดอยู่บ้านนอกคือยายวันดีก็ได้ว่ามักถั่วก็เก็บเอานี่ เด็ดมากิน กินเลย กรอบขนาดข้อยกินหลายเม็ดหลายหน่วยแล้ว <coughs> โอ้ย ขออภัยก็ก็ได้ <coughs> ข้อยกินกรอบขนาดพี่น้องเอ้ยเด็ดกินเลยเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงหยังเลย นี่เด้เก็บบ่หลายมามื้อนี้เพราะว่าเอามาตำซื่อๆบ่ได้ไปขาย แล้วก็หมู่มาว่าสิเอาไปฝากหมู่นำเท่านี้แหละเนาะกะซั้นพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องวันดีชาแนลเด้อพี่น้องเอ้ยจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาจ้าทุกคน ตอนนี้แหละเนาะสวัสดีค่ะ ทุกๆคน โชคดีปีใหม่จ้ารวยๆเฮงๆ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงจ้า ทุกคน